ล่าสุด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์กันรัวๆพี่น้องงานยกเลิก 3 งานรวดอ้าวเกิดอะไรขึ้นพยาผาน แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลอดโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้องโอ้ยมื่นตากับบ่ขึ้นท่านี่
ทักทาย FC แฟนคลับรอบดึกพี่น้องตี 3 ครึ่งตอนนี้เกิดอะไรขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาประกาศจังสี่ให้คำผาน
อืม ครับ
ประกาศเพิ่นว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์งานวันที่ 23 24 25 พฤษภาคม
อืม
อีก 2-3 มื้อข้างหน้านี้พยาผาน
อืม
#เลื่อนพี่น้องบ่แม่นยกเลิกไปเลยเป็นการเลื่อนไปเป็นเดือนพฤศจิกายนเนื่องจากพายุเข้าขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงและพบกันอีกทีในวันปิดฤดูกาล
อืม
31 พฤษภาคม ณ โรงเรียนบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้าวสัน แล้วก็มีการโพสต์นี่แหละเป็นโปสเตอร์ งานที่ตลาดกินซ่ารังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานีพี่น้อง
ครับ
23 24 25 งานเลื่อนเนื่องจากพายุเข้าวสันเถาะโอ้โห
อืม
เรียกว่า FC แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นแบบนี้แล้วพยองพาน
อืม
แห่ส่งกำลังใจกันรัวเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่าน่าจะเป็นงานปิดวิกพยคำผานแม่นบ่สำหรับ
อืม
3 งานนี้
แม่น
แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเป็นผู้จัดผู้จ้างทีมเดียวกันบ่เลื่อนออกไปก่อน เพิ่นน่าสิมีการเช็คนี่ล่ะพยผาน
อืม
กรมอุตุนิยมวิทยาแม่นบ่ตอนนี้สามารถเช็คล่วงหน้าได้ เพราะว่าการที่สิเอาวงหมอลำไปลงนี่บ่แม่นธรรมดาพยผาน
ครับ
ราคาตอนนี้ก็ คือว่าสำหรับผู้จัดผู้จ้างก็มีความเสี่ยง เพราะว่าช่วงนี้บางคนบอกว่าทางกรุงเทพปทุมธานีทางสมุทรปราการช่วงนี้ฝนตกทุกวันจังสิแหมถ้าฝนตกเอาหมอลำไปลงแล้ว
แม่น ครับ
มันก็บ่คุ้มแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้วครับผม
ซ้ำว่าเป็นแนวไล่คนเลยเด้เป็นไล่ลูกค้าเลยเด้แม่นบ่ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาว่าซั่นเถาะ
<coughs> แม่น ครับ
อ่ะเป็นจังได๋ FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งแล้วเพคำผานสำหรับคิวการคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ถ้า งาน 3 งานนี้ว่างไปเลื่อนไปเนาะพี่น้องเนาะพูดละยิ่งเงาเลยบัดที่นี่เป็นวันที่
อืม
31 พฤษภาคม เป็นงานปิดฤดูกาลคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลพี่น้องณสนามโรงเรียนบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อืม
เป็นบ้านเกิดของผู้บริหารบอสโจยมนีนาวงศาแม่นบ่สำหรับคอนเสิร์ตการกุศลปิดฤดูกาลเป็นคอนเสิร์ตจังไดล่ะการกุศล เพื่อโรงเรียนเพื่อการศึกษา
ครับ
แม่นบอกก่อนหน้านี้หลายๆคนที่ติดตามสีหูแล้วบอสโจได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นคอนเสิร์ตเพื่อนี่แหละจัดทุนการศึกษาให้กับทางโรงเรียนวสันเถาะ
ครับ อืม
ซึ่งวันที่ 31 พฤษภาคมพี่น้องนอกจาก FC แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว FC แฟนคลับของทางด้านโตเกียวมิวสิกนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง รับเชิญเต็มอัตราเลยว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
โตเกียวมิวสิกมาเต็มเลยแม่นบ่
บอกไงว่าโตเกียวมิวสิกมาปิดฤดูกาลบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์และกะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ เอามาสองงานเลยบ่พยาผานโอ้โหจัดเต็ม
แม่นแล้วอ่ะ
อ่ะเป็นจังไดพยาผาน
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงมรสุมเต็มโตพี่น้อง บ่ว่าสิไปทางใดก็ตามฝนตก
ค่ะ
ทุกพื้นที่พี่น้องแม่นตกน้อยก็กระทบตกหลายก็กระทบ
แม่นค่ะ
เพราะถ้าเสี่ยงไปแล้วมันก็มีตั้งแต่สิว่าจั่งใดภาระเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแทนที่สิได้กำไรก็ติดหนี้ติดสินกันไปอีก
อืม ค่ะ
อ้าว บัดที่นี่ถ้ากรุงเทพตอนนี้พี่น้องหลายๆคนบอกว่าชลบุรี สมุทรปราการ
ค่ะ
กรุงเทพ
อืม
ปริมณฑลตกทุกมื้ออีหลี
เออ
บ่มีมื้อว่างเลย
บัดทางเพิ่นบ่เห็นหน้าเพิ่นไปตกดีพยาผาน
<coughs> หืม
บัดทางเพิ่นบ่เห็นหน้าแม่เพิ่นตกดีตกดีเด้
อ๋อบ่ตกดีจั่งใดใบหน้าอยู่พุ่นเบิดเนาะ
ไปไหนพุ่นมาบ่
พากันเอาไปจำ
โอ้อยู่ทางพุ่น
<laughs> อยู่น้ำเจ๊กพุ่นละ <coughs>
อ๋อ ทางพุ่นเศรษฐกิจเพิ่นดีว่าซั่นเถาะ
แม่น
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้สิเห็นว่าหลายๆวงพี่น้อง ทยอยปิดฤดูกาลลงไปแล้ว
อืม
ส่วนหนึ่งก็มาจากนี่ละ ร่องมรสุมนี่ละพี่น้อง
ค่ะ
บางคนงาน เหลืองานหนึ่งสองงานยกเลิกไปเลยจังซี่แล้วก็ปิดฤดูกาลไปเลยก็มี
อืม มันบ่คุ้มเพราะว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่คุ้มบ่คุ้ม อืม
เฮาก็สิเห็นว่าสำหรับวงหมอลำ ตั้งเวทีขึ้นแล้วพญาคำผานพอเจอพายุเจอฝนเข้ามาจังสิเกิดความเสียหายบางคณะบางวง
อืม
เวทีตั้งขึ้นแล้วล่มลงมาก็มีแม่นบ่
อืม อืม
มีตั้งแต่ความเสียหายผู้จัดผู้จ้างก็บ่คุ้มเห็นแบบนี้แล้วนอกจากสิส่งกำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วส่งกำลังใจสำหรับทีมผู้จัดผู้จ้างพร้อมเห็น FC แฟนคลับหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาโอ้ยเสียดายเพคำผาน
อืม อืม ครับ
เสียดายเพราะว่าตั้งรักตั้งใจไว้แล้วสิไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์บางคนก็มีพระเอกนางเอกในดวงใจแล้วจังสิแม่
อืม อืม
อดไปดูเลยค่ะเสียดายจังสุดท้ายก็ไม่ได้ไปดูเพิ่นว่า
อืม
เป็นจังใดสู้ๆจ้าทีมงานหาเก็บเห็ดไปก่อนแม่นตอนนี้เห็ดเพาะกำลังเกิดหลายเพผาน
อืม
เป็นห่วงแต่ทีมคอนวอยหางเครื่องงานบ่มีรายได้บ่มีหยุดหลายมือเลยว่าซั่นเถาะอันนี้คือเป็นความเป็นห่วงจาก
ครับ
FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะอ้าวก็สู้ๆกันไปนี่ล่ะพยคำผาน
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ถือว่าเป็นวงหมอลำเปิดใหม่ฤดูกาลนี้เป็นปีแรกพยผานแต่ฤดูกาลหน้าได้ยินข่าวแว่วๆบ่แม่นแว่วละข่าวชัดเจนแล้วผู้บริหารออกมาเคลื่อนไหวแล้วพระเอกคนใหม่เปิดตัวไปแล้วสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ อืม โอ้ย
พระเอกมากความสามารถ
อืม
ไม่แต่ว่าเก่าพยาผาน
ไผละน้อย
พระเอกวรชัยสอนศิลป์
โอ
อ้าวเป็นจัง้ไดวรชัยสอนศิลป์ตั้งแต่กี้เห็นเพิ่นไปกับรถแห่
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่เป็นต้นแบบในวงการหมอร้องหมอลำคือกันสำหรับวรชัยสอนศิลป์แม่นบ่ให้ไปอยู่ไสก็ไปได้นี่แม่นบ่บ่มีคำเล็กคำน้อยบ่มีอันนั้นอันนี้สมกับว่าเจ้าของเป็นพระเอกที่จังไดล่ะ
อืม
อยู่บนเส้นทางของวงการหมอร้องหมอลำมาโดนประสบการณ์เยอะจังสิแม่
ครับ
อ่ะ
ครับบ่เป็นหยัง
สำหรับฤดูกาลหน้ากะบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะวรชัยสอนศิลป์เสริมทัพเป็นนี่ล่ะเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั่นเถาะ
ครับ อืม
ก็ต้องรอติดตาม
ครับ
สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ส่งกำลังใจส่วนตัวพญาคำผาน
แม่นแล้วก็ฤดูกาลหน้าเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกไว้เลยว่าหมอลองหมอลำตอนนี้โอ้โห
ค่ะ
การแข่งขันก็สูง
โอหลายแห้ง
เปิดไมค์ก็หลาย
เห็นได้ยินข่าวแว่วๆทางพ่อเอออกมาเคลื่อนไหว
อืม อ่า
สำหรับฤดูกาลหน้าเฉพาะวงลูกของพ่อเอนี่
อืม
สองวงน้ำกัน
โอ้
เห็น FC แฟนคลับคอมเมนต์เขาไปหลายผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่ผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่จังซี่แหมแม่นบ่ล่ะ
อืม ผู้หนึ่งนี่ก็เสียงแจ๋วและละที่แน่ๆ
เสียงนางเอกเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญานี่หนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าสำหรับ
อืม คนที่สองนี่ที่
ลูกชายคนที่สองนี่สิเป็นผู้ใดก็ต้องรอติดตามอันนี้เฉพาะของลูกเต้าพ่อเอระเบียบวาทศิลป์เท่านั้นเด้อพี่ผาน
ครับ
บ่ทันได้ร่วมอีกหลายๆวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เชื่อว่าฤดูกาลหน้านี่โอ้โหผู้จัดผู้จ้างนี่ต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วล่ะพี่ผาน
ครับ
แม่นบ่ล่ะสิจ้างวงใดสิตัดสินใจจ้างวงใดนี่ต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าตัวเลือกเยอะแยะแม่นบ่
อืม
แล้วแต่ละคนนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับผู้บริหารเนาะประสบการณ์ บนเส้นทางของหมอร้องหมอลำนี่เก็บเกี่ยวมานานจังซี่แหมคือจังนางเอกเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาแม่นบ่20 กว่าปีบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์
ครับ อืม
เป็นจังใดพะยะคำพาน
ก็ถือว่าฤดูกาลหน้าต้องจับตาพี่น้อง
ค่ะ
ไผง่ายไปใส่ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือหมอลำเปิดไม่หลาย
หลายแห้ง
ศิลปินขึ้นใหม่ก็สิหลายตามไปนำเนาะพี่น้องเนาะเราต้องรอจับตาเพราะว่าหลายๆวงตอนนี้มีการออดิชั่นไปแล้ว
แม่น ค่ะ
สำหรับศิลปินที่สิเข้าสังกัด เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเฮาก็สิได้เห็น หมอลำ ที่ว่ามีชื่อเสียงแล้ว
อืม
สิย้ายไปไสแน่เพราะว่ายัง เปิดใหม่ก็ต้องการพระเอกนางเอกระดับแถวหน้าแม่นบ่ล่ะผู้ใดก็อยากได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็พระเอกนางเอกก็อยากเปลี่ยน บรรยากาศ
ลองเปลี่ยนนะ
หาประสบการณ์ จังซี่แหมอ่ะว่ากันไปเป็นกำลังใจให้หมอลำสู้วงนั่นล่ะพี่น้อง
อ่ะ
แล้วก็มาพ้อกันใหม่มื้อหน้าผู้ใดบ่ได้ไปไสบ่ต้องตกใจมาเบิ่งบุญบั้งไฟทางบ้านทุกคนก็ได้ <laughs> วันที่22 23เนาะพี่น้องเนาะทางตำบลหนองบัวอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นบุญบั้งไฟใหญ่
อ๋อ22 23ถึงให้ผ่านอ๋อ
แมนวันที่ 22เป็น ประกวดขบวนเซิง ขบวนแห่จังซี่แหม รถแห่บั้งไฟจังซี่นะบัดที่นี่วันที่23นี่เป็นมื้อจุด อ่ะจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคร
อืม ขอบคุณค่ะ
ับ